Sorry ass DJ.
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้ฟังที่น่ารักทุกท่านรวมถึง FC ช่อง Roung264 channel แล้วก็ผู้ที่เข้ามาติดตามรับฟังรับชมในคลิปนี้ด้วยนะคะ วันนี้มีประสบการณ์สยองขวัญโรงพยาบาลบ้า ซึ่งเล่าโดยคุณคิงนะคะ คุณคิงนั้นก็ชื่อนามสมมติด้วยเช่นกันนะคะ เหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งทางภาคใต้ เมื่อประมาณ2 ปีที่ผ่านมา เป็นเรื่องของพี่ชายที่เป็นคนรู้จักของคุณคิง ชื่อว่าพี่นกก็นามสมมุติเหมือนกันนะคะ พี่นกแกเป็นคนที่ดื่มเหล้าหนักมาก จนแฟนของแกพาไปเลิกเหล้าที่โรงพยาบาลแห่งนี้ ที่นี่จะแบ่งเป็นเขตสำหรับผู้ป่วยทางจิต และผู้ที่ต้องการจะเลิกเหล้านะคะ พี่นกก็ได้เข้าไปเป็นหนึ่งในผู้ที่ทำการบำบัด วิธีการบำบัดในทุกๆวันที่อยู่ในโรงพยาบาล ก็จะใช้ชีวิตตามปกติ ไม่ได้โดนกักบริเวณเหมือนผู้ป่วยที่เป็นโรคประสาท ตกเย็นก็จะมียาแจกให้สำหรับคนที่เคยดื่มเหล้าตอนเย็นทุกๆวัน ยาตัวนี้จะทำให้มีอาการซึมๆเหมือนคนเบลอๆ บางคนที่มีอาการหนักๆถึงกับนั่งน้ำลายไหลโดยไม่รู้ตัว พี่นกก็จะปฏิบัติแบบนี้ทุกวัน ใช้เวลาบำบัดทั้งหมด2 เดือน การที่จะเข้ารับบำบัดจะต้องให้ทางญาติเซ็นชื่อรับรู้หมดทุกอย่าง ภายในห้องจะมีเตียงนอนเรียงกันอยู่หลายๆเตียง มีผู้เข้ารับการบำบัดหลายคน แต่จะมีคุณลุงอยู่คนหนึ่ง นอนอยู่เตียงฝั่งตรงข้าม ซึ่งกลางวันพี่นกแกจะไม่เคยเห็นลุงคนนี้เลย แล้วได้ข่าวแว่วๆว่า คุณลุงคนนี้ติดเหล้าหนักมาก แต่จะหักดิบเลิกให้ได้ พี่นกจะไปเห็นคุณลุงคนนี้เฉพาะตอนเย็นเท่านั้น แล้วจะมีพยาบาลเอาสายมารัดตัวคุณลุงมาให้ล็อกติดกับเตียง เพราะตกกลางคืนคุณลุงจะคลุ้มคลั่งโวยวาย ทุกคนต้องทนฟังเสียงของคุณลุงร้องโวยวายทุกคืน จนถึงตอนที่ได้รับยา พอได้รับยามาทุกคนจะเริ่มเบลอจนหลับ พี่นกแกเข้ารับการบำบัดมาจนเกือบจะครบ1 เดือน อาการก็เริ่มดีขึ้น จึงคิดว่าไม่จำเป็นต้องกินยาอีกต่อไป หลังจากทานข้าวเสร็จแล้ว พี่นกก็ถามคุณป้าที่เป็นคนเอาอาหารมาส่งว่า ป้า ลุงเตียงคนนั้นน่ะเขาไปไหน คุณป้าหันมามองหน้าพี่นก แล้วพูดกระแทกเสียงว่าตายไปแล้ว พี่นกแกก็นึกในใจว่าทำไมคุณป้าถึงพูดแบบนั้น หรืออาจจะไม่อยากคุยกับคนขี้เหล้าอย่างแก แล้วคุณป้าก็ดูเป็นคนขี้หงุดหงิด เวลาเดินไปไหนมาไหนก็จะไม่เห็นหน้าของคุณป้าคุยกับใครเลย หลังจากที่พี่นกกินยาเข้าไป ก็เห็นคุณลุงเตียงฝั่งตรงข้าม เดินเข้ามานอนลงที่เตียง แล้วหันมาพยักหน้าให้พี่นกเบาๆ พี่นกก็พยักหน้าตอบ จนยาเริ่มกล่อมประสาททำให้พี่นกมีอาการเบลอ คุณลุงก็เกิดอาการคลุ้มคลั่งขึ้นอีกเหมือนทุกคืน จนรุ่งเช้าของอีกวัน พี่นกก็ไม่เห็นคุณลุงอีกแล้ว โดยปกติจะต้องมีคนพาคุณลุงมานอนที่เตียง แต่ 2-3 วันที่ผ่านมา คุณลุงจะเดินกลับมาเอง แล้วก็มานอนเองโวยวายคลุ้มคลั่งเอง วันต่อมาเป็นวันที่จะครบ1 เดือนของพี่นกพอดี ตกกลางคืน คุณลุงก็เดินเข้ามาเงียบๆ นั่งลงที่เตียงเหมือนเดิม แล้วหันมาพยักหน้าให้พี่นก พี่นกก็พยักหน้าตอบ แล้วรีบกินยาทันที เพราะต้องการให้ยาออกฤทธิ์ก่อนที่คุณลุงจะเกิดอาการคลุ้มคลั่ง เดี๋ยวจะนอนไม่ได้ ในขณะที่ยากล่อมประสาทในตัวของพี่นกเริ่มออกฤทธิ์ พี่นกเห็นคุณลุงเริ่มหงุดหงิดพลิกตัวไปมาเหมือนคนทรมาน เปลือกตาของพี่นกเริ่มปิดลงเรื่อยๆ ภาพสุดท้ายที่เห็น ปรากฏว่าคุณลุงดีดตัวลุกขึ้นมายืนบนเตียง ทำหน้าโกรธจัด มองมาทางพี่นกและตะโกนเสียงดังลั่นว่า มีอะไร สงสัยอะไร จนสติของพี่นกหลุดหายเข้าไปในภวังค์พอพี่นกตื่นขึ้นมา ก็ไม่พบคุณลุงนอนอยู่บนเตียงอีกตามเคย ช่วงเย็น พี่นกก็ถามกับคุณป้าที่เอาอาหารมาให้ว่า ไหนป้าบอกว่าลุงคนนั้นตายแล้วไง ผมยังเห็นแกกลับเข้ามานอนอยู่ทุกคืน แล้วเมื่อคืนแกก็ยังมาคุยอะไรกับผมอยู่เลย แต่ผมจำไม่ได้ คุณป้าหันมาจ้องหน้าพี่นกและพูดกระชากเสียงว่า ก็บอกแล้วว่ามันตายไปแล้วไง พี่นกได้ยินเช่นนั้นก็ไม่ได้พูดอะไรต่อ เพราะแกรู้ว่าแกก็เป็นคนอารมณ์ร้อนเหมือนกัน เดี๋ยวเรื่องมันจะยาว พี่นกก็หันมาคุยกับเตียงข้างๆ เป็นคุณลุงที่บำบัดมาด้วยกันว่าทำไมแกพูดจาอย่างนี้อะ ตายเตยอะไรเขายังอยู่ คุณลุงที่นอนเตียงข้างๆจำเลืองมองไปที่เตียงของคุณลุงที่คลุ้มคลั่งทุกคืน แล้วก็พูดขึ้นมาว่า ไม่ต้องไปใส่ใจหรอก ถึงเวลาก็กินยานอนไส้หนุ่ม คืนนั้นพี่นกก็เห็นคุณลุงเดินเข้ามานอนที่เตียงอีกเหมือนเดิม พี่นกกินยาเข้าไปจนรู้สึกกำลังเคลิ้มเคลิ้มอยู่ คุณลุงก็กระชากตัวลุกขึ้นยืนทำตาดุมองมาทางพี่นกและพูดว่า สงสัยอะไร เอ็งสงสัยอะไรนักหนา ตกอีกวันหนึ่ง พี่นกก็เล่าเรื่องนี้ให้คุณลุงเตียงข้างๆฟัง คุณลุงก็พูดว่า เอ้ย ไอ้หนุ่ม เขาบอกว่าลุงคนนี้ตายไปแล้วนะ พี่นกก็เลยแย้งไปว่า งั้นที่ผมเจอก็ไม่ใช่คนดิ คุณนกตอบเสียงนิ่งๆว่า ก็น่าจะใช่ไม่ใช่ ก็น่าจะใช่แหละว่ามันไม่ใช่คน พี่นกได้ยินแบบนั้นก็รู้สึกเย็นวาบไปทั้งตัว เริ่มมีความรู้สึกว่าอยากจะกลับบ้าน จึงได้ทำเรื่องขอกลับบ้าน แต่ทางโรงพยาบาลก็ไม่อนุญาต เพราะยังไม่ครบกำหนด2 เดือน และต้องให้ญาติมารับตัวกลับ พี่นกจึงขอย้ายห้อง ทางโรงพยาบาลบอกว่าต้องรอให้หมอมาเช็คก่อน สักพักหมอก็เข้ามาตรวจอาการพี่นก พี่นกบอกกับหมอว่าไม่ต้องให้ยาแล้วก็ได้ เพราะทุกวันนี้ไม่ได้รู้สึกอยากเหล้า นอนหลับได้เป็นปกติดี หลังจากที่หมอตรวจอาการเสร็จแล้ว หมอก็บอกว่างั้นเดี๋ยวคุณย้ายไปอยู่อีกตึกหนึ่งสำหรับเตรียมที่จะรอให้ญาติมารับ พี่นกจึงได้ย้ายไปอยู่อีกตึกใหม่ สภาพห้องจะดีกว่าตึกเดิมมาก เหมือนกับโรงพยาบาลทั่วไป มีทีวี มีเตียงรวมอยู่หลายๆเตียง และไม่แยกชายหญิง เพราะเป็นตึกสำหรับผู้ที่มีอาการดีขึ้นจนเกือบจะเป็นปกติ พี่นกสังเกตเห็นว่าในห้องนี้มีผู้ป่วยอยู่2 คน เป็นผู้หญิงทั้งคู่ คนหนึ่งอายุประมาณ 55 56 ปี มาบำบัดเรื่องสารระเหย อีกคนหนึ่งอายุประมาณ 40 ปี พี่นกแกก็เข้าไปคุยกันตามปกติ ตกกลางคืน พี่นกก็นอนดูทีวีอยู่ตรงแถวๆหน้าห้องภายในห้องจะปิดไฟทั้งหมด ทำให้ห้องดูทึบๆสลัวๆแต่ผู้ป่วยหญิงทั้งสองคนกลับหนีไปนอนคลุมโปงอยู่ที่มุมห้องหลังสุด คนนกก็สงสัยว่าทำไมถึงต้องไปนอนเบียดเสียดกันอยู่ที่มุมห้อง เตียงในห้องก็มีตั้งหลังเตียงเยอะแยะสมด เป็นแบบนี้อยู่ประมาณ 3-4 คืน จนพี่นกทนความสงสัยไม่ไหว ตกกลางวันพี่นกจึงถามกับน้องผู้หญิงว่า กลัวผีกันเหรอ น้องผู้หญิงตำตาแดงๆเหมือนจะร้องไห้และพูดว่า พี่อย่าพูดอย่างนี้ดิ พี่นกก็พูดว่า พี่เพิ่งจะเจอมาหมาดๆพี่ยังไม่เห็นเป็นเหมือนเราเลย แล้วพี่นกแกก็เล่าให้ฟังถึงเหตุการณ์ที่ไปเจอมาในตึกบำบัด พี่ผู้หญิงที่อายุ 40 ก็พูดขึ้นมาว่า อย่าพูดถึงน่ะดีที่สุดแล้ว พี่นกพูดต่อว่า อ้าว ผมพูดถึงแล้วมันเป็นอย่างไรอ่ะพี่ เขาอยู่คนละตึกกัน เขาคงไม่ตามมาหรอก พี่นกแกก็รั้นทำเป็นไม่กลัว เวลาที่ผู้หญิงสองคนนี้เดินผ่านก็มักจะแกล้งพูดแซวอยู่บ่อยๆว่า ระวังผีหลอกนะ คืนนั้นผู้หญิงทั้งสองคนก็ยังทำเหมือนเดิม คือนอนชิดมุมห้อง ส่วนพี่นกก็นั่งดูทีวีอยู่หน้าห้อง แต่อยู่ดีๆทีวีก็ดับพรึบ พี่นกจึงหยิบรีโมทขึ้นมากดเปิด แต่กดยังไงก็ไม่ติด จึงเดินไปเขย่งเท้าขึ้นกดปุ่มเปิดทีวี ทีวีก็สว่างวาบขึ้นมา แกหันหลังจะกลับไปนั่งที่เดิม ปรากฏว่าเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง นั่งอยู่บนเตียง ข้างๆเตียงที่แกนั่งดูทีวีอยู่ เป็นผู้หญิงอายุประมาณ 20 กว่าๆนั่งขอดเข่า เอาคางเกยบนเข่าอีกที ใส่ชุดของโรงพยาบาล พี่นกจึงถามไปว่า อ้าว มานั่งดูทีวีตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย แล้วน้องย้ายมาห้องนี้ตอนไหน ผู้หญิงคนนั้นยังนั่งขอดเข่าตำตาไร้แวว ตอบเสียงนิ่งๆว่าดูทีวีด้วยค่ะ พี่นกแกจึงถามว่า อ๋อดูเลยครับดูเลย จะดูอะไรอีกไหม แล้วแกก็ยื่นรีโมทให้ แต่รู้สึกขนลุกแปลกๆ เพราะเสียงที่ ตอบกลับมามันมีบางสิ่งบางอย่างที่ผิดปกติ ผู้หญิงคนนั้นเหลือบตามองพี่นกแบบหน้านิ่งๆ พี่นกจึงตะโกนไปหาผู้หญิงสองคนที่นอนคลุมโปงอยู่มุมห้องว่า เนี่ยมีคนมาดูด้วยเนี่ย ไม่มาดูด้วยกันหรือไง แต่ก็เงียบไม่มีเสียงใดๆตอบกลับมา พี่นกรู้ว่าผู้หญิงสองคนนั้นคงยังไม่หลับแน่ๆ แต่ก็งงว่าทำไมถึงไม่พูด ไม่ตอบอะไร จึงหันไปเปิดรายการทีวีที่ผู้หญิงมักจะชอบดู เพื่อเอาใจผู้หญิงที่นั่งอยู่ข้างๆ พี่นกนั่งดูทีวีอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงได้ ผู้หญิงที่นั่งอยู่ข้างๆก็เอาแต่เงียบ ไม่พูดอะไรทั้งสิ้น นั่งนิ่งไม่ขยับเหมือนเห็ดเป็นหินที่ไม่มีชีวิตไม่มีลมหายใจ พี่นกเลยถามว่าจะนอนหรือเปล่า ถ้านอนเดี๋ยวพี่ปิดทีวีให้ ผู้หญิงที่นั่งกอดเข่าอยู่ข้างๆ ค่อยๆยืดตัวขึ้นช้าๆ หันหน้ามาพี่นก และพูดว่าแค่ช่วยเบาๆหน่อยก็ได้ค่ะ ไม่ต้องเหมือนทุกวัน ถึงจะเป็นการตอบแบบปกติ แต่พี่นกก็รู้สึกไม่ค่อยดี แต่อธิบายไม่ได้ว่าเพราะอะไร จึงถามกลับว่าอะไรนะ ให้เบาๆลงหน่อยใช่ไหม แกก็หันไปคว้ารีโมทแล้วหันกลับมา ปรากฏว่าเห็นผู้หญิงคนนี้อ้าปากกว้างจนผิดปกติ แทบจะอมหัวคนได้ทั้งหัว ใบหน้าขาวซีดเหมือนคนไม่มีเลือด ดวงตากลมโตสีดำเข้ม หัวเราะ เฮ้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 จ้องหน้าพี่นกในท่านั่งขอดเข่า พี่นกเห็นแบบนั้นก็ตกใจกลัวร้องกรีดออกมาเหมือนคนสติแตก ดีดตัวถอยหลังจนก้นจ้ำเบ้า เนื้อโตเย็นเฉียบเหมือนศพ ผู้หญิงสองคนที่นอนอยู่ในมุมห้องรีบกระโดดลงจากเตียง วิ่งถลาแข่งกันออกนอกห้องแบบไม่คิดชีวิต จนชนเข้ากับเตียงนอนล้มคว่ำไปหลายตัว ผู้หญิงที่นั่งอยู่บนเตียงยังคงอ้าปากค้าง นั่งกอดเข่าเหลือบตามองมายังพี่นก เปล่งเสียงแปลกๆอยู่เหมือนกับไม่ใช่เสียงของมนุษย์ออกมาอยู่ตลอดเวลา เฮ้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  พี่นกพยายามรวบรวมสติลุกขึ้นยืน หลับตาลง กึ่งวิ่งกึ่งเดินออกนอกห้อง เสียงหัวเราะอันแปลกประหลาดยังคงดังไล่หลังมาเรื่อยๆ เหมือนกับว่าสิ่งนั้นกำลังเดินอ้าปากตามหลังออกมาด้วย จนพี่นกเดินไปชนเข้ากับชั้นวางของที่อยู่แถวๆหน้าห้อง มีบุรุษพยาบาลสองคนวิ่งเข้ามาล็อกตัว เพราะคิดว่าพี่นกเกิดอาการคลุ้มคลั่ง พี่นกรวมทั้งผู้หญิงสองคนที่วิ่งออกมาก่อนหน้านั้นก็ช่วยกันอธิบายว่ามันเกิดอะไรขึ้น บุรุษพยาบาลพูดในทำนองว่าเพ้อเจ้อกันไปเอง และไล่ให้พี่นกกับผู้หญิงอีกสองคนเข้าไปนอนในห้องตามเดิม พี่นกก็บอกกับบุรุษพยาบาลว่า ถ้าพวกคุณคิดว่าไม่มีอะไร พวกคุณก็เข้ามากับผมด้วยสิ บุรุษพยาบาลยืนอ้ำๆอึ้งๆ สรุปแล้วก็ไม่กล้าเข้าไปด้วย ได้แต่ขยับไม้กระบองในมือเบาๆ เป็นเชิงขู่ พร้อมกับพูดเสียงดังว่า เข้าไปเลย เข้าไปอยู่ในห้อง พี่นกกับผู้หญิงสองคนต้องจำใจเดินเข้าไปนั่งรวมกันที่มุมห้อง มีแค่แสงไฟจากจอทีวีฉายส่องออกมาทำให้เห็นภายในห้องสลัวสลัวเป็นห้องที่ออกจะกว้างขวาง มีเตียงหลายสิบเตียง เรียงรายกันอยู่จนเกือบเต็มห้อง แต่ทุกเตียงไม่มีคนนอน จึงเป็นภาพที่ดูแล้วน่าขนลุก ส่วนทีวีที่เปิดอยู่กลับเปลี่ยนช่องไปมาเองได้เหมือนมีคนนั่งกดรีโมทเปลี่ยนช่องอยู่ตลอดเวลา พี่นกพยายามชะเง้อมองดูที่เตียงแถวๆหน้าทีวี ก็ไม่พบใครเลยแม้แต่คนเดียว ทั้งนั้นแล้วทีวีมันเปลี่ยนช่องของมันเองได้ยังไง คืนนั้นพี่นกจึงนอนคลุมโปงตัวสั่นจนถึงเช้า ไม่นึกไม่ฝันมาก่อนว่าจะต้องมาเจออะไรแบบนี้ พอถึงตอนเช้า พี่นกรีบโทรหาแฟนให้มารับทันที แล้วแฟนก็โทรมาบอกกับลุงคิงว่า คิง วันนี้ว่างไหม ไปรับพี่นกกับพี่หน่อย ไม่รู้เป็นอะไรเนี่ย โทรมาละล่ำละลักเลย และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของโรงพยาบาลบ้านะคะ ซึ่งเป็นประสบการณ์ส่วนบุคคลนะคะ แล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมด้วยสำหรับคลิปนี้วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟังรับชมสวัสดีค่ะ